ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แต่งรถเมล์คะนึงนิจ งานแต่งรถเมล์ชาวเน็ตเข้าใจผิดคิดว่าคนนี้คือเจ้าบ่าว อีกหนึ่งคู่หวานส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ สำหรับงานมงคลสมรสของรถเมล์คะนึงนิจจากสมิทธานนท์และบอลสุเมธแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหากันมานาน สาม ปีก่อนจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน งานมงคลสมรสเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ณ บ้านปาร์คนายเลิศด้วยพิธีแห่ขบวนขันหมาก เจ้าบ่าวมาในชุดสูทสีเทา ส่วนเจ้าสาวปรากฏกายในชุดสีขาวของแบรนด์พลัมที่ดีไซน์ในสไตล์จีนแบบโมเดิร์น ในส่วนของ Private Plum คงเป็นเอกลักษณ์เน้นให้เห็นรูปร่างความโค้งเว้าของสรีระ และมีชายกระโปรงบานก่อนจะเข้าสู่พิธีหมั้นและยกน้ำชา ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีหมั้นและแต่งงานไปอีกคู่สำหรับคู่ของนักแสดงและพิธีกรสาวดัง รถเมล์คะนึงนิจ จากสุมิทธานนท์กับแฟนหนุ่มหล่อบอลสุเมธที่ขอใช้ฤกษ์วันนี้แต่งงานเริ่มต้นชีวิตคู่ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นของคนที่รักทั้งคู่และทั้งคู่รัก โดยงานนี้สาวรถเมล์นั้นได้จัดขึ้นที่นายเลิศปาร์คฮอริเทจซึ่งมีเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการไปร่วมงานอย่างอบอุ่น ซึ่งทั้งสาวรถเมล์และหนุ่มบอลก็อยู่ในลุคของสาวสวยหล่อเหมาะสมกันมากๆงานนี้พิธีกรคู่ซีที่ร่วมงานกับรถเมล์ในรายการข่าวใส่ไข่อย่างหนุ่มกรรชัยและมดดำคชาภาก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องสาวคนสวยด้วย แต่ที่เด็ดและพีคไปกว่านั้น คือความเห็นจากชาวเน็ต